สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันกับ ไอ TWC Autosport และที่ TWC Autosport ที่ที่มีของแต่งอัปเกรดช่วงล่าง สมรรถนะช่วงล่างมากมายเลยค่ะ และวันนี้เรามีให้เพื่อนๆ มากกว่าเดิมซื้อรถใหม่พร้อมแต่งจบจากที่ TWC รับรถได้ที่ TWC เลยค่ะ เนื่องจากลูกค้าที่น่ารักของไอท่านหนึ่งนะคะ พาเพื่อนมา ศึกษาเรื่องของแต่งมาดูว่าถ้าออกรถใหม่พี่จะแต่งยังไงให้หล่อแต่งยังไงให้ใช้งานได้นะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าชอบงานแหนบนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญลูกค้าชอบสไตล์ Raptor ชอบ body ของ Raptor นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก็เลยเสนอไปว่า เดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ อยากรออยากใช้งานไปพร้อมกับการบรรทุกได้ด้วยอ่า ก่อนที่จะไปดูว่า รถ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ แต่งหล่อแต่งอะไรบ้าง แต่งได้ตรงใจกับลูกค้าเจ้าของรถที่ให้โจทย์ไว้ไหมนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม แล้วกด Subscribe ช่อง YouTube Channel TWC Autosport ให้ไอด้วยนะคะ และเดี๋ยวท้ายคลิปไอจะลงราคาไว้ให้ทุกรายการเลยเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ หรือถ้าใครสนใจมาแต่งกับไอที่ TWC ค่ะ แต่งรถนะคะไอมีผัวแล้วไม่ใช่ อันนี้ตัดออก มาค่ะ แล้วเดี๋ยวไอจะพามาดูว่าเราจะจับอะไรใส่คัน Ranger ป้ายแดงคันนี้บ้างนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งรอบคัน กันชนหน้า Hamer ค่ะ แล้วก็กันชนหลังนะคะ จะเป็นแบรนด์ Hamer ตัวนี้จะดีไซน์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ ไม่มีแขนโอบด้านข้างเยอะแยะ จะเป็นทรงคล้ายๆของเดิม เพิ่มเติมคือไฟถอยค่ะ ไฟถอยจัดเต็มนะคะ ไฟถอย แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวนะคะต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวกันแคร้งปกป้องด้านล่างนะคะ เพราะ Ford Ranger เนี่ยจะมีมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นนะคะที่จะต้องหาแผ่นเหล็กที่แข็งแกร่งมาปิด ส่วนตัวนี้จะเป็นกันเกียร์ค่ะ กันเกียร์เนี่ยเขาจะเปิดโล่งมามีขายที่ศูนย์นะคะ แต่ไอแนะนำว่างานแบรนด์ Hamer เนี่ยแข็งแรงเหล็กหนามากนะคะ จัดไปค่ะ ถ้าจะจัดแล้วเราจัดของดีๆพรีเมียมไปเลย ต่อกันด้วย roll bar ค่ะ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar แบรนด์ Hamer รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ท่อด้านข้างเป็นแบบคู่ ทรงเท่มากๆเลยค่ะ บันไดข้างเนี่ยไอแนะนำเลยต้องเป็นแบรนด์ option เท่านั้น เพราะว่าเวลาเดินขึ้นรถนะคะ มันกว้าง แล้วเวลาติดตั้งมาแล้วเนี่ย มันแทบไม่เคยมีปัญหาอะไรให้จุกจิกกวนใจเลย เพราะของมันตรงรุ่นนะคะ ตรงสเปค แนะนำค่ะ ตัวนี้เจ๋งเพราะไอใช้อยู่ค่ะ ต่อมาค่ะ ท่อ ท่อของไอเน้นเป็นงานแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ แบรนด์ เอช เค เอส บอกเลยว่าไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องมีปัญหากับตำรวจนะคะ แล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านมากนะคะ เวลาเข้าหมู่บ้านเพราะ เอช เค เอส เนี่ยทุ้มดุขึ้น แต่ยังคงความพรีเมียม ไม่ได้เสียงดังมากค่ะ แนะนำเลย ช่วงล่างค่ะ เป็นโช้คอัพแบรนด์ Profender ตัวหน้าเนี่ยจะเป็น two way ค่ะ ปรับ two way เรียกว่า Tune Series นะคะ เป็นรุ่น Tune Series ปรับค่า bump กับ rebound แยก เพราะฉะนั้นมันตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้งานลูกค้าแบบเต็มที่เต็มระบบค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ เป็นโช้คอัพที่ท็อปสุดในรุ่นเลย ท็อปสุดของโรงงาน Profender ค่ะ High Performance สุดๆ ตัวนี้ ถามว่าดียังไง ตัวเนี้ยมันจะแยกปรับ bump rebound และ Low Speed High Speed มันมีหัวปรับถึง สาม อัน คือเต็มระบบเลยค่ะ อยากจะปรับแบบไหนขับไลฟ์สไตล์แบบไหนปรับได้หมดเลยนะ ไอ้พูดเลยว่าตัวเนี้ยโคตรเจ๋งอะต่อมาอุปกรณ์ยกด้านล่างนะคะของ TWC ของเราก็มาตรฐานคงเดิมค่ะ เราจะรักษามาตรฐานต่อไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมค่ะ ซี เอ็น ซี นะคะ ปรับองศาเป็นแบรนด์ของ TWC โดยเฉพาะพรีเมียมเรียบๆเก๋ๆค่ะ พร้อมกับการใช้งานเลย ปีกนก Profender ค่ะนะคะ เซตนี้จบไปหล่อๆ แม็กตัวนี้นะคะ Offset ลบสี่สิบสี่ ค่ะ รัดด้วยยาง Hankook เป็นยาง เอ็ม ที ราคาจับต้องง่าย ไม่แพงไม่ราคาโดดนะคะ สิ่งที่สำคัญและไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะคะ การจะอัปเกรดช่วงล่างเนี่ย ไอแนะนำว่าเพื่อนๆทำไปก่อนเลยนะคะพ่นกันสนิม เป็นพ่นกันสนิมนะคะ ของแบรนด์ Cat Coating ซึ่งน้ำยาเขานำเข้าจากอเมริกาเป็นสูตร Water Base และที่สำคัญคือเป็นโพลิเมอร์นาโน มันจะซึมเข้าไปหยุดการขยายตัวของสนิม คือสนิมเนี่ยต่อให้เราพ่นหุ้มไป แต่ภายในอะค่ะ มันยังขยายลามต่อไปเรื่อยๆ แต่น้ำยาตัวนี้มันเป็นโพลิเมอร์นาโนค่ะ มันหยุดการขยายตัว สีเนี่ยเป็น black satin มันจะเรียบเนียนมาก water base มันจะไม่ทำร้ายซีลยางลูกหมากบูทยางสายไฟใดๆของรถค่ะ ซึ่งดีมากๆกับรถที่คุณรัก และตอนนี้นะคะ ไอจะพาไปชมความหล่อของ Ranger Style Raptor นะคะพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วยการ wrap สติกเกอร์รอบคันด้วยสีเทาแลมโบไม่มีอะไรฮิตไปกว่านี้แล้วค่ะ ดุเข้มหล่อล่ำกำปูมากค่ะ เพราะว่า body จะค่อนข้างกว้างขึ้นนะคะ wrap เลยทั้งคันออกมาพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ ไฟหน้า Mustang หล่อหรูนะคะ มีชาติตระกูลเลยทีเดียวนะคะฮิตสุดไอ้ว่า Mustang ค่ะ เสริมความกระชับความแข็งแรงด้วยกันชนเหล็กแบรนด์ Hamer ค่ะ ด้านหน้าแข็งแรงพันแกร่งแน่นอนนะคะ แถมหูสีแดงลากๆตัวนี้มาด้วย เขามีไฟลูกแก้วแถมให้อีกนะคะสี่ดวงค่ะ ที่เป็นไฟตัดหมอกค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไฟหรี่ไฟ daylight นะคะ รวมไปถึงเป็นไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ลูกเล่นแพรวพราวมากเลยค่ะ แม็กตัวนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ นะคะ ความกว้างขนาดแม็ก สิบสองจุดห้า ค่ะ รัดด้วยยางนะคะ Hankook ตัวนี้เป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ ขนาด สามสิบสาม นิ้ว ลุยได้นะคะ เพราะลูกค้าเน้นบอกว่าเอาไปใช้เข้าสวนได้ ขนของได้จริงได้ อ่า ได้จัดให้ครบค่ะ บันไดตัวนี้นะคะ เรายังคงความสไตล์เป็น Raptor นะคะ เพราะบันไดเราสาดสีพิเศษ ตัวนี้เรียกสี โฟร์ เค ค่ะ ก็จะมีความผิวหยาบนะคะ เวลาเราเดินหรือขึ้นลงรถในขณะที่ฝนตกหรือมันลื่นนะคะ เราจะไม่ลื่น ตัวนี้จะเป็น roll bar แบรนด์ Hamer ค่ะ อ่า จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นท่อคู่งานแบรนด์ Hamer นอกจาก roll bar แล้วเรายังมีสเต็ปไฟค่ะ ไฟเนี่ยเราจะมีทั้งไฟหรี่ ไฟถอยนะคะ และไฟเบรกเท่มาก มีทั้งด้านบน มีทั้งด้านล่าง มีทั้งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเบรกเราเพื่อนจะไม่เห็นนะคะ ชัดแต่ไม่รบกวนใครนะคะ กันชนนะคะ ต้องเป็นกันชนเฉพาะออกแบบมาสำหรับชุด Wide Body Raptor นะคะ ลงตัวหล่อดุทรงสปอร์ต เซ็นเซอร์รองรับ สี่ จุดด้านหลังนะคะ ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือไฟสองป้ายทะเบียนนะคะ ถูกกฎหมายตามกฎหมายเลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นโช้คอัพบายพาสค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของแบรนด์ Profender เพื่อการใช้งานและตอบสนองตามไลฟ์สไตล์การใช้งานได้หลากหลายและละเอียดค่ะ เราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดจริงๆ คือเรารักรถลูกค้าเหมือนกับรถตัวเอง พูดเลยว่ารถลูกค้าเนี่ยเราดูแลดีทำแล้วอยากให้ใช้แล้วประทับใจทำแล้วอยากให้ลูกค้า happy กลับบ้านนะคะ แล้วบอกต่อนะคะ เพื่อนๆ ถ้าคนไหนชอบนะคะ คนไหนคิดว่ามันใช่เนี่ย หรือสนใจนะคะ ปรึกษาไอได้นะคะ ปรึกษาโดยตรงเลยโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เก้า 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 อยากได้จริงจังมาจัดให้ค่ะ เต็มระบบแบบนี้เลย และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube Channel TWC Autosport ให้ไอด้วยนะคะเพื่อนๆ